สวัสดีค่ะ Honda Civic Dimension นะคะ รถยนต์ปี 02 เกียร์ AUTO ค่ะ คันนี้นะคะ รุ่นนี้ก็เครื่องยนต์ 1,700 ซีซีค่ะ สตาร์ทติดง่าย เสียงเครื่องนิ่มๆนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเกียร์ AUTO ขับขี่ได้สบายค่ะ ใช้งานกันได้ปกตินะคะ ในราคา 75,000 บาท ขายเงินสดค่ะ เล่มครบพร้อมโอนนะคะ ภาษีพรบปี 65 เกียร์ R ตอนเช้าต้องรอนิดนึงนะคะ คันนี้ก็จะมีนิดนึงตรงนี้นะคะ ภายในค่ะ แผงประตูเดิมๆนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ โทนสีครีม สวยดูดีนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ วิทยุ Sony กระจกปรับข้างพับไฟฟ้าได้นะคะ ช่วงล่างดีค่ะ ขับเลี้ยวสุดไม่ดังนะคะ ขับทางใกล้ทางไกลไปได้สบาย รถอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ คันนี้ เครื่องยนต์ 1,700 ซีซีนะคะ ท่านใดสนใจท่านสามารถติดต่อดูรถทดลองขับก่อนได้ค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายพร้อมกับ ID Line นะคะ ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ รวมถึงรายละเอียดของรถยนต์ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจยังไงเข้าไปรับชมรายละเอียดที่ใต้คลิปกันก่อน ถ้าหากสนใจแนะนำให้เดินทางไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ